ถ้าแบบนี้ผมว่า ไม่รู้อ่ะถ้าดำเดินระวังตัวเนี่ย ขาวไม่น่า ขาวน่าจะเหนื่อยมาก
คุณโนตเขาเล่น endgame ละเอียดอ่ะ
อ๋อเขาซ้ำ
เขาอาจจะแบบ มีแต้มชัวร์แล้วก็ endgame ชนะสักแต้มครึ่งสองแต้มครึ่งอะไรเงี้ย
คืออย่างนี้คือตรงนี้ดูนะพวกเราดูนิดนึงนะครับน้องๆดูนะ เวลาเราเล่นใช่ไหมครับโดยธรรมชาติปกติเนี่ยเวลาเดินเนี่ยเขาจะรับมือ แต่ผมคิดว่าคุณโน้ตอาจจะไม่อยากเจอรูปนี้ คุณโน้ตอาจจะไม่อยากเจอแบบอยู่ดีพอเดินปุ๊บรับแล้วกลับมาล้อมมุมเวเนี้ย ส่วนใหญ่ขาวจะรู้สึกว่า จะเหนื่อยและตึง คือเล่นเหนื่อยอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะเดินโจมตีก่อน แต่ว่าดำเนี่ยปกติมันจะต้องหนีบหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หนีบรับมืออะไรก็ได้ทุกอย่างรับแล้วแต่ ดำเลือกที่จะสวนเลยที่เนี่ย ก็ไม่ค่อยเห็นเล่นนะครับแล้วพอขาวซ้ำที่นี่เนี่ย ดำซ้ำอีกทีนึงเนี่ยนะครับ แล้วขาวซ้ำที่เนี่ย อันนี้ต้องดูละดำทิ้งมือ อันนี้ดำวางแผนมาค่อนข้างดีนิดนึง คือถ้าออกมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าดำวางแผนตรงนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จ ไม่ได้ดูเกมเมื่อกี้ก็จะรู้เลยว่า ดำเนี่ยอยากจะใช้บ้านหลังนี้ฟรี เนี่ยมองเนี้ยเราก็จะรู้เลยว่าดำอยากจะได้บ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพราะอะไรเพราะว่าขาวเม็ดนี้ยังไม่ตายนะ ขาวเม็ดนี้ยังไม่ตาย ถ้าหมากขาวเนี่ยได้เดินบริเวณสามเหลี่ยมตรงนี้ขาวยังรอดชีวิตได้อยู่แต่ขาวจะรอดตรงนี้เนี่ยได้เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ดำเนี่ยประสบความสำเร็จคือดำอยากจะได้ก้อนนี้แน่ๆน่าจะได้ด้วยคิดว่าน่าจะได้ ขาวรับมือง่ายไปนิดนึงนะจริงๆผมคิดว่า จังหวะนี้ก้ำกึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นผมผมน่าจะหนี เพราะว่าดำมันใหญ่มากเพราะขาวตรงนี้ไม่สามารถที่จะออกมาตรงนี้ได้เวนี้ตรงนี้กำแพงดำ 100% แล้วทะลุออกมาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้ดำได้ทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายากแล้ว เดินกระแทก ก็เดินตามโจเซกิปกติ น่าจะไปอีกทีนะ จริงๆผมไม่แน่ใจดำด้วยดำตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นผม อาจจะเดิน อย่างนี้ก็ได้ คิดว่าเดินอย่างเงี้ยใหญ่ เป็นไปได้นะเป็นไปได้ทั้งหมดนะคือเขาเก่งกว่าผมนะต้องบอกเลยสองสามคนที่เขาเก่งกว่าผมแล้วแต่ว่าผมในมุมมองของผมแล้วกันเนาะ กระแทกรับ อ๋อเลือกกินเคลียร์เหรอ
ห้าดั้ง
โอ้กินเคลียร์ รอนเดินดีอ่ะ ดำเดินโอเคเลย
จริงๆขาวเสียไปช้าไปทีหนึ่งครับเม็ด S16 ไม่ควรเดินพี่จักร เม็ด S16 ปกติเขากินกระแทกที่
S
Q16 แทนนะครับ ใช่ปะ
โอเค
ถูกไหมถูกไหม ปกติเขาซ้ำปกติเขาซ้ำเม็ดนี้
ใช่ครับตีเดิน ปกติซ้ำไม่
เวลาไปซ้ำ ปกติ
ปกติซ้ำไม่นี้
พอ ในเกมพอไปซ้ำ S16 แล้วโอ้โหเสียเสียไอที
คือซ้ำเนี้ยนะซ้ำเนี้ยมันมีเดินอย่างนี้ได้ด้วย มันมีเดินเวอย่างนี้
ใช่ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายคุณน้องต้องกลับมาซ้ำคือซ้ำเนี้ย ผมเดาอย่างนี้เนาะ
ขาดทุน
เพราะว่าขาดทุนแต่ว่าตอนที่เขากลับมาซ้ำเนี่ยเพราะเขาก็เล็งไว้ว่า เดี๋ยวเขาอยากจะสร้างบ้านหลังนี้ใหญ่ๆแล้วคือถ้าเข้ามาในบริเวณนี้เขาจะไม่กลัวเพราะเขาตรงนี้เขารอดชีวิตแล้วเขาแข็งแรง พอเวลาเขาแข็งแรงเนี่ยเวลาเข้ามาในบริเวณนี้สู้กันแล้วเนี่ย ขาวจะได้เปรียบ ดำแบบใจเย็นนะดำจริงดำเดินแค่นี้กัดใจเย็นมากเลยคือเขาคงคิดว่าอยากจะให้ขาวดำเดินมาอย่างเงี้ยแล้วขาวจะสู้อะไรเงี้ย ขาวน่าจะอยากสู้อะไรเงี้ย ดำเดินที่เนี่ย อันเนี้ยผมว่าเดินแบบ เดินเหมือนอัลฟาโกเดินเลยเดินแบบใจเย็นให้บ้านแบนๆให้บ้านแบนๆแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะรู้สึกว่าตัวเองดีกว่าแล้ว ขาวเลือกกระโดดถูกนะครับดำเดินขาวเดินดำบิน โอเคครับสันเขา ดำเดินดีอ่ะผมว่าดำเดินดีมากเลยกระดานนี้ตีเดินดีว่ะ ผมชอบดำนะผมไม่รู้ว่า AI ว่ายังไงนะแต่ว่า ผมชอบดำตอนเนี้ย คนอื่นเป็นไงไม่รู้แพนดี้ชอบขาวชอบดำนี่เขาบอกขาวนำครึ่งแต้ม แพนดี้ชอบขาวชอบดำแพนดี้
ชอบสีขาวค่ะ
ชอบบ้านชัวร์เหรอ
ใช่ค่ะ
ยาใครชอบดำไอ้ใครชอบดำใครชอบดำเหมือนผมบ้าง มีใครไหม
หก
ตีเหรอ
สีใดครับ
เอาบนเน่
สีใดครับ
เจไดเจไดเอ้ยดีมากโอ้โหเราพวกเดียวกัน
ชอบขาวครับ
มีพวกมีพวก
หนูชอบขาวครับ
เรามีพวกเอาตายแล้วตีหมวยทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
ครูจ๋าค่ะหนูชอบสีดำค่ะ แต่หนูชอบขาว
น่า เอาละเป็นเรื่องแล้วเรามาดูกันต่อเรามาดูกันต่อ
หนูไม่ชอบขาว
เริ่มเป็นเรื่องแล้วอ่ะทีนี้พอเดินที่นี่ครับ
คือดำดีครูจักรแต่ว่าถ้าดำ ส่วนตัวนะถ้าคิดว่า
รักษาไม่ได้
ถ้าดำไม่เล่น P9 แรกกับ Q10 อ่ะแล้วมาเดินโจมตีเลยจะชอบดำเหมือนกันแต่พอไปแลกให้ขาวเดิน Q10 แล้วรู้สึก ขาวโอเคอ่ะขาวสบาย
จริง
เม็ดนี้เหมือนไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่
จริงๆอ่ะ มันสันเขามันใหญ่อ่ะมันใหญ่อ่ะคือถ้ามาเดินเดินแถวๆนี้เลยอ่ะเผลอเผลอเผลอ
อืม
คือเดินเดินแล้วเดินเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยเดินอย่างเงี้ย
อืม
พอๆกันอ่ะผมว่าแต้มก็ไม่หนีกันหรอกแต่ว่าตอนที่จังหวะเดินที่เนี่ยแล้วเดินอย่างเงี้ยแล้วขาวเดินที่เนี่ยผมว่าดำโอเคแล้วอ่ะ ดำดี ดำเดินดี ตัวดำไล่ฆ่าแล้ว อันนี้ก็เกินไปนิดนึงว่าเนี่ย ผมเดาว่าดำ AI น่าจะต้องให้กินนะ ผมเดาว่า AI ให้กิน เดานะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองเปิด AI ดูได้ผมเดาว่า AI ต้องให้กิน กินเม็ดนี้ใหญ่มากแต่ว่าขาวอาจจะแลกด้วยการเดินเม็ดนี้แต่ดำผมว่าดำไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้ว ผมว่าถ้ากินเม็ดนี้ขาวเกมนี้ผมว่าจบเลยนะเนี่ย ดำกินดำต้องกินเม็ดนี้ผมว่าดำต้องกิน <coughs> มาดูแล้วกันพอดำเดินที่นี่แล้วขาวแหวกขาวพยายามเดินลอด รอดแล้วนี่รอดชิวไปหน่อยปะเนี่ย เกมจบแค่นี้นะ <coughs> เดี๋ยวผมขอเกมนี้ โอ้ผมคอมเมนต์นานเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปิด AI ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเปิด AI ให้ดูคู่กัน แล้วเดี๋ยวจะได้มาจับคู่เล่นกันนะครับ ผมขอ stop record ด้วยนะครับ
Recording stopped.
เดี๋ยวผมเปิด AI ให้ดู แล้วเดี๋ยวจับคู่เล่นกันนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือกระดานนี้เป็นกระดานที่5ดั้งเล่นนะครับกับ4ดั้งคือ4ดั้งก็ เป็น4ดั้งค่อนข้างสตรองนะตีก็คือเล่นดีมากแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนกัน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งโหลดนิดหนึ่งAI เปิดแล้ว โอเค ผมจำไม่ได้นะว่าเขาเดินไปไหนกันบ้างเนาะ น่าจะดำเดินจุดดาว2จุดก่อนขาวเดินที่นี่นะ ดำเดินแล้วขาวเดินใช่ไหม ดำเอ๊ะ
ไม่ผิดสับมุมกันครับครูจักรสับมุมกัน
ยังไงนะครับขอโทษที
สับมุมกันครับคือเขาเปิด ขวาใช่ขวาด้านขวาครับเม็ดหนึ่งอยู่ขวามุมโค้งมาขุครับขวาบน
ดำเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อขอโทษแล้วขาวก็เดินนี่
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะขาวเดิน
ใช่ครับ
จุดดาว
ใช่แล้วก็
แล้วดำก็ไปเดิน
ขวาล่างขวาล่าง
สลับ
ขวาล่างครับ
ขวาล่างดาว
Q3
Q
ขาวเปิดจุด
ใช่ปะ
3 Q3 Q3
Q3 อ่าฮะใช่
Q3 ที่นี่ แล้วขาวก็เดิน44
สี่สี่ ตีตามมาบน
อืม
44สองข้างเหรอ
ใช่ครับ
ตีใช่ไหมตีสวน
ตีสวนตีสวนโดดหนึ่งตีสวนโดดหนึ่ง
ตีสวนกลับอีกถูกไหม
ไม่หมายถึงขาวตีสวนโดดหนึ่ง ตีสวนเส้นสี่
Q16
Q16 Q10
ที่ไม่ใช่เหรอพี่ P16 P16 ขาเวเนี่ย
เออเออ P16 ใช่เออ P16
เดี๋ยวนะ พี่เดี๋ยวนะ
ขาวย้อนกู
คือผัดกันซ้ำมุมไงครูจักรคือรูปที่ผัดกันซ้ำมุมไง
มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นยังไงเนี่ย
ไม่
มันเป็น
ไม่
ย้อน
ย้อนก่อนย้อนก่อน
หนึ่งเม็ดครูขาวเม็ดล่าสุดผิดต้องโดดหนึ่ง
อ่า
อ๋อโจมตีตรงๆอย่างเงี้ยเหรอ
โจมตีอย่างนี้แล้วเขาตีสวน
ใช่
แล้วดำเดินเนี่ยนะมันบอกให้เดินง่ายๆก่อนใจเย็นๆค่อยๆเล่น เนี่ยเหมือนกันที่คอมเมนต์ไป ก็เล่นง่ายๆ นี้พอดำซ้ำ ขาวกระแทกซ้ำอีกทีหนึ่ง
ก็ซ้ำอีกที
ดำซ้ำโอ้ยดำนี่ AI ดู AI มาเยอะเนี่ย นี่เหมือนวางแผนมาแล้วอ่ะ
แล้ว
ขอเปิดอยู่ข้างๆครับ
วางแผนมาแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
แล้วขาวก็
<laughs> ขาวซ้ำอีกขาวซ้ำอีกช้อน
ซ้ำอีกทีป่ะ
ใช่ครับซ้ำอีกที
ผมว่าขาวขาดทุนแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยดีแล้วขาว
ตอนนี้ ดำขาวไม่ค่อยดี อันนี้คือดำมันให้ดำเล่นไม่เล่นดำมาวางแผนเล่นตรงนี้ได้เหมือนกันไม่ได้ผิด ใช่ไหม แล้วขาวก็เดินโจมตี
เออขาวตามมาปกติ
ตามมาดำทะแยง
ไม่รับ ขาวรับมุมนั้นหมายถึงขาวรับมุมซ้ายครับผม
รับนี่ก่อน เอารับ
อ่า ก็แตะมุมรูปปกติ แตะไม่-2นั่นนะใช่ครับ ออกมาทั่วออกมารูปปกติ
อ๋อโอเครับ แล้วเขามาเดินตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย
อย่างครับจบรูปแบบ แล้วเขาก็มาค่อยมาตีให้มาตีตามมา
ตีตามมาที่ อันนี้ที่คอมเมนต์ไปเมื่อกี้ก็มีเดินได้นะจุดเขียวๆพวกนี้เดินได้หมด เดินตามมาโอเคดำเดินทะแยง
สุมิ
ขาวจับกิน
แล้วกลับไปกิน
เนี่ยผิดสมมติว่าขาวเป็นเนี้ยผิดนะจริงๆมันเดินได้นะเขียวๆอย่างเงี้ยคือเดินได้ win rate 8 8ดำดีกว่าขาวจับกิน นี่ให้เดินจุดสันเขาต้องสันเขาก่อน สันเขาไม่ต้องไปสนใจแล้วละให้เดินสันเขา นะดำเลือกเดินที่นี่ ดำเลือกเดิน
ใช่
ขาวกระโดด
เอาดู
ดำยาอีกทีหนึ่งอันนี้ดำต้องมาเดินนี่เลยไปช่วยเขา thank you move แต่มันเดินได้นะไม่ได้ผิดนะเพราะมันขึ้นเขียวๆนี่ถือว่าเดินได้นะ จะต่อออก อ๋อให้กดเลย ให้กดไปเลยเพราะเขาเดินที่นี่
ไม่ตามมา
ไม่ได้ผิดร้ายแรง เดินที่นี่ปุ๊บขาวผิดแล้วขาวต้องเดินตรงนี้ใหญ่
ไม่
ขาวมาเดินซ้ำที่นี่แล้วดำต้องซ้ำ ซ้ำนิดนึงนะไอ้ที่ผมอธิบาย AI ให้ฟังนิดนึงซ้ำที่เนี่ยมันหมายความว่าคือมันอ่ะบอกว่าขาวกลุ่มนี้มันรอดอยู่แล้ว ไม่ต้องไปคือแค่บังคับจำกัดคือเขาบอกว่าอย่าอยู่ใกล้ความแข็งแรง คือที่ AI ให้เดินที่เนี่ยเพราะว่ามันจะสร้างบ้านตรงด้านนี้แต่ถ้าอยู่ใกล้ไปมันจะสร้างยากเกมจริงเขาเข้ามาใกล้ไปป่ะใกล้มาที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับหนีบสวนเลย
ขาวหนีบสวนไม่น่าถูกอ่ะ ไม่น่าดีแต่มันมีนะ AI ให้เดินเหมือนกันถือว่าเดินได้นะไม่ผิด ดำทะแยงแน่นอนอยู่แล้วขาวต่อ
อ่าคือ
ดำกระโดด
โดด
เขาให้กินเลยนะขาวต่อ ดำเชื่อม เนี่ยขาวมันต้องบินออกขาวมาบินทางเนี้ย มันให้ล้อมสันเขาล้อม แต่เมื่อกี้ผมเลือกกินเลยที่คอมเมนต์ไปไม่ดี เดินได้แต่เป็นจุดสีเหลืองจะไม่ค่อยดีเท่ากับจุดสีเขียวจุดที่ดีที่สุดคือจุดสีฟ้าวงกลมรองลงมาเป็นสีเขียวที่มันเป็น -1 -2 เล็กๆอย่างเงี้ยรองมาคือเขียวจางรองลงมาคือสีเหลือง แล้วก็แย่ไปเลยก็เป็นสีดำแล้วก็เป็นสีม่วงนะครับ เม็ดนี้พอเดินที่นี่ปุ๊บดำเดิน
เดิน F7
ก็ล้อมนี่
F7 เขาเดิน F7 อ่ะ
อ๋อ F7 เลยก็เป็นเขียวจางๆ
ใช่ฮะ แล้วก็แทง
ก็แทง
เขาปิด กลับ
ปิดแล้วต่อลง
ไปต่อลงใช่ครับ
ไม่ดีละดำปิดนี่ใหญ่มากขาวไกว นี่ไม่ยอมออกไกว น่ะ
สไตล์คุณน็อตตรงนี้
จบแค่นี้
สไตล์
จบแค่นี้นะครับเนี่ยดูง่ายๆตอนนี้
ดำเจ็ดห้า
AI ให้ดำเนี่ย win rate 76% แต่แต้มนำแค่ 3.3 point นะครับ3แต้มครึ่ง นำแค่3แต้มครึ่งเพราะว่ามันคำนวณคือผมมองว่ามันให้บ้านหลังนี้มาขาวดำไม่น่าจะกล้าเข้าแต่ก็คือเกมนี้ผมว่าอยู่ที่ fighting ตรงกลางแล้วแหละน่าจะ fight ตรงนี้แต่ผมชอบดำ ถ้าดำไม่ได้เดินอะไรแบบเลวร้ายผิดนะผมว่าดำชอบดำตรงนี้ work นี้ใหญ่มาก ไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวเราไปว่ากันทีนี้เราเรื่องของเราแล้ว เดี๋ยวให้จับคู่เล่นกันนะครับ แล้วเดี๋ยว